ว่าง เที่ยวช่องตาอู Let's go ไป
ไปฮอดหม่องข่อยเคยมาปลูกบักเขือบักพริกกับทวดข่อย ข่อยสิบอกให้เจ้าฟังบาดนี้ เจ้าก็อย่าเถียงข่อย ให้ฮ้ายข่อยซะ
อันนี้เราได้ใกล้จะถึงฝั่ง
ห้องยัง
ฝั่งลาวช่องตาอูแล้วนะครับ
ไรล่ะ
ใกล้จะถึงที่จอดรถ ได้ผ่านด่านกรมป่าไม้มาสองจุดนะครับ
สามครับ ซอยเนี่ย ปูมีสาม ไปเรื่อยๆ แถวนี้แหละครับ เฮ้ย ลานตัวนี้ สมัยตะกี้นี่ เฮาสิเว้าให้ฟังนะ พ่อใหญ่ตอง พ่อใหญ่เคนนี่ มาปลูกมัน ปลูกเผือก ปลูกบักพริก ปลูกบักเขือกับเฮา โอ้ อีหลี อย่า นี่หมู่หยังนี่ เขามาเฮ็ดเรื่องของเขา ตัวนั้นก็นอกเหนือจากครูบาอาจารย์ดอก แต่กูอยากได้แฮงเดียวนี่ คือกูอยากได้ฟาง ฟางของแท้น่ะ ต้มแดงๆ น่ะ อยากได้ มันจืดแน่ล่ะ แต่เอาไปเอาอยู่บ้านหนองแขบ่ได้ คนละอัน มันต้องไปเอาอยู่ค่าย โทษเด้อปู่ ผมขึ้นเนี่ย ดีแล้วเขาปิด โทษเด้อครับ มันบ่แม่นเวลาปู่สิมาจ่มมาเว้า
ตะกี้จอดรถปู้นอยู่เทิง
ให้ปู่เว้าโลด ให้ปู่เฮ็ดโลด
มอไซค์เขาเข้ามาตะกี้
ผมบ่ได้เตือนเด้ ผมสิขัดเลย ผมสิขัด นี่ เป็นหยังผมจังขัด
เรามาถึงที่จอดรถแล้วนะครับ
มันคุยเป็นหยังผมบ่ขัดเลย แต่ว่าผมยอมปู่นี่ ผมได้มาเทิงปู่เทิงสองเทิงสามคนปู่
นี่ตรงนี้เป็นฝั่งไทยนะครับ
ไม่ใช่ ยังฝั่งไทยอยู่ได้นี่ เออ
นี่ฝั่งไทยนะครับ เนี่ยเป็นทาง
เดี๋ยวจอดรถเนี่ย จอดรถเนี่ย ผมขอกาแฟกินได้บ่ บ่ได้กวนได้ บอกอีหลีนี่ เห็นพ่อใหญ่ไปก็เอเล่โลดทีละ บักบ้าโลดทีละ นั่นชีวิตคนไทยนี่สิเฮ็ดให้มันเต็มร้อยเลย แบบบ่มีวิน บ่มีหยัง บ่มีสิ่งอำนวยความสะดวก บ่มีสิ่งทำมาหากิน มันสิแล้ว มาซื้อมาขายกันกินแล้ว
สาว สาว
บัดนี้มันเริ่มมี
สาวลาว สาวไทย
เริ่มมีการกิน เริ่มมีการกินการอยู่ เริ่มมีการแสวงหา เริ่มสิบ่พอดี เข้าใจบ่
สาวลาวก็มาเที่ยวไทยบ่
น่ะ พอปู่แล้วก็รวยไปเลย
จังซี่ที่ละบัดเนี่ย
นั่น เดินนั่น เดินนั่น พ่อใหญ่เล็กเคยมาปลูกบักเขือ
มันบ่มี
พ่อใหญ่ก็ปลูก เออ นี่ จอดเขาไป
เขามาวันศุกร์นี่ตัวหลาย
จอดเอาไปนำเลย
วายไปเฮา
จอดเอาไปนำโลด
ว่าให้เขาย่าง
สาวละ คนลาวบ่นี่
สาวลาว
คนลาวคนไทยลงไปเที่ยว
แล้วมาซื้อของเขา เหลือของเขา
คนไทยหรือว่าคนไทยลงไปเที่ยวนี่เลยนี่ แต่ว่าสวงยางสวงขึ้นไปไหนจะเป็นคนลาว สาวลาว มาถึงที่จอดรถนะครับ
มีหมวกบ่
สถานีฝั่งไทยนะครับ เขาจอดไสดีครับ
บ่ให้ ฮะ พ่อใหญ่เล็กใส่เนี่ย
จอดหมวกทางในเห็นบ่
ปู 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 ปู
ทางพู้น พู้น
โอ้ กูขอหมวกกูเนี่ยมาคุ้มครอง
จอดไสล่ะ?
หำ
ພຸ້ນລະ ໄປ
ເລື້ອຍໆ. คุ้มครองหัวตึงๆ กูแน่ เพราะว่าหัวมันบ่คือหมู่เนาะปู่เนาะ ขอเด้อ
แม่นเสียค่าจอดรถอีกบ่นี่?
บ่นะ
จอดรถ
คือบ่เข้าพุ้น ในพุ้น
บ่ รถเสียบ่เสียกันแล้ว บ่ บัดนี้โมเมนตัม
แดด
ไปจั่งใด๋ เฮาเอาพุ้น เอาพุ้น
แดดมันไปจั่งซี้ พุ้นไป
มีแต่คน โอเค รถ
รถบ่มี
โทษเด้อพ่อเด้อ
มันก็จะผ่านด่านสองสามด่านนะครับ นี่แหละก็มี
<laughs>
โอ้ จักบาท จักบาทนั่งรถนะ
บ่ไปขึ้นด่ากู
นั่น
บ่ถือมาหาเฮาเว้ย
บ่ได้ เฮาบ่ถือเด้ เฮาก็
สาว
เรามานำกันเนาะ เฮาบ่ได้ให้ มาหานี่ลัก
ย่างเลยบ่ไกลดอกเว้ยเนาะ
โอ้ย นั่นติล่ะ จังหวัดละย่างมานำนั่น อุ้ย เฮาเลยว่า ของขี่รถไปยังละเว้ย
บ่นะ
มึงออกกำลังกายนั่น มันใหญ่เรียกว่ามันก็ถืก แต่ว่าเดี๋ยวนี้กูรู้สึกว่าตีนกูกับถุงเท้ากูมันบ่ไปนำกันนะ เออ
คนไม่หลายเนาะครับ วันศุกร์ คนหลาย คนหลาย
เท้าเขาใส่
กำลังเริ่มคนหลาย
ผู้อื่นเขาบ่ว่าเด้ แต่ว่ากูนี่บ่จบ กูเตะมาสามประเทศ โอ้ย มึงโทษเด้อเฮ้ย เห็นบ่ มันมีตัวละเฮ้ย อยู่บ่อยู่นั่น บัดนี้หมู่มันว่ากูไปหาเรื่องบ่แม่นเด้
ระวังเด้ เขาแล่น เขาแล่นขวาเด้ฝั่งนี่
เล่าติล่ะ
เห็นบ่ แล่นรถเขาแล่นขวาเด้ฝั่ง บ่ได้ยินเลย
เงินทอง
เอา บอกมันไปเอา
แต่ว่าเว้าหยังกับเขา แต่อยู่เฮาหาเรื่องกัน
คนไทย คนไทย เออ สามล้อลาว เบอร์ 8
เฮาเอาให้เด้ เฮาบ่ได้ว่าสิไปกักไปหยังเด้ ของไผนี่เฮาว่า พอ
เออ เข้าใจ
แสนกว่าบ่เดียว นำเงิน โอ้ย เฮาว่า เออ มาให้กู กูไปจกเอา จกแม่มึง เขาจนบ่มานำเรา
สาวลาว สาวลาว เสียทีละ
พายกู
สาวลาวสวย
สูบแม่งดีนะ สูบแม่ง โอ้ย มันเมื่อยเดียว บ่ได้ เฮ้ย เฮ้ย เพื่อน กูมาดีๆ มันสิมี
หมู่
ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນມາຫາເລື່ອງເຮົາ ລາວມາຂອບຄຸນເຮົາເດ້ນະ ມາກັບໂຕ ຂອບຄຸນລາວເດ້ ລາວເອົາເງິນມາຄືນລາວຍັງວ່າ.
ແຕ່ວ່າບໍ່ມີດອກ ຍັງມີດອກ.
ແຕ່ທີ່ປູເພິ່ນຊິໄປ
ຂອງຫຼາຍຄັກເວີຍ.
ໄປ ໄປ ຄັນເຂົາເຈົ້າຟ້າວເລັ່ງ ແຮ່ງຂາຍາວນີ້ ຟ້າວເລັ່ງໂລດ ມັນທັນເຂົາ. ອັນກະດາຜູ້ຂາສັ້ນນຳນີ້ເດີ ເດີພໍ່ເດີ. ໂອ້ຍ ຢ່າວ່າພໍ່ໃຫຍ່ເວົ້າຫຍອກເດ້ ໂດນຫູກູເວີຍ. ຂາຍາວ ຜູ້ຂາສັ້ນນຳແດ່.
ສົ່ງຫຼາຍເວີຍ. ແດດເດີ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ໝວກ.
ຍ່າງຫາໄປຍ່າງຫາງົວໜ້ອຍ ຍ່າງໄປຄົນລະທາງ.
ເບິ່ງຂອງຫຼາຍ.
ດຽວປິດ ຕົວນີ້ຈະໃສ່ເທິງ ດຽວປ່ຽນໃໝ່.
ຮະ?
ເຮົາມາ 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 ເຮົາເຫັນມື້ແລກ ເຮົາໃສ່ເລດມາ ມື້ນີ້ເປັນຂອງເຮົາບໍ່ຈັກ.
ຂ້ອຍນີ້ແຂນບໍ່ເຫັນ.
ຮ້ານຄູບາອາຈານຢູ່ໃສ ຈຳໄດ້ບໍ່? ມັນຢູ່ຫົວຕະຫຼາດຕົວະ. ເອີ ມັນຢູ່ຫົວຕະຫຼາດແມ່ນບໍ່? ຖາມຕິລະ.
เอ้า นี่กูบอก
ทาลิปสติก ปากแตก
อ้าว รักมึงนะ
อ้าว โอเค
เอ้า คารวะ ถอดหมวก
เอาเลย
มึงสิเห็นของแท้ หมวกมึงก็บ่คือหมวกกูเนาะ
ถ่ายเลย ถ่ายกิ๊กๆ
เออ มึงจะได้ลูก
ถ่ายเรื่อยๆ พอ โอเค
กูสิบ่บอกมาเล่าได้นี่ นั่น ของแท้นี่
สาย กี่บาทได้